คลิปนี้ขอคุยเรื่องปัญหาเวลาคุณเดินทางไปเที่ยวคนเดียว อาจจะพบเรื่องดีๆ และอาจจะพบเรื่องที่ไม่คาดฝัน การเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวต้องใช้สติสัมปชัญญะหรือสัญชาตญาณหรือช่างสังเกตให้มากที่สุด และอย่าประมาท เล่าเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ เรื่องของเราเกิดที่เมืองนีส เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ชอบท่องเที่ยวคนเดียวไปไหนคนเดียวเดินทางไกลหลายๆวันคนเดียว คนที่ไปเที่ยวคนเดียวไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายต้องนึกภาพออกแน่นอนต้องใช้ขาตั้งกล้อง เพราะเราไม่มีใครถ่ายให้ นี่คือประสบการณ์การใช้ขาตั้งกล้องถ่ายตัวเราเอง และเป็นการถ่ายที่ต้องเดินออกไปไกลๆจากขาตั้งกล้องและกล้องหรือมือถือแพงๆหรือไม่แพงก็แล้วแต่ถ้ามันหายขึ้นมามันก็ไม่คุ้มกับการท่องเที่ยวครั้งนั้น สังเกตนะคะ ดูจากคลิปวิดีโอนี้สังเกตรถคันสีเทา เดี๋ยว เราแป๊บหนึ่ง เราเดินไปถึงจุดนั้น รถขับเข้ามาหาเรา ทราบไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถามเราว่าอะไร ขอบอกนะคะว่าไม่ได้ถามว่าราคาเท่าไหร่ ยืนยันว่าไม่ได้ถามว่าราคาเท่าไหร่ เขาหวังดีมากๆค่ะ เขาหวังดีมากๆ เขามองดูเราอยู่นานแล้วตั้งแต่เราตั้งขาตั้งกล้อง และเขาก็ตั้งใจขับรถเข้ามาหาเรา แล้วตั้งใจมากๆ สิ่งที่เขาพูดคือดี ดีมากๆสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะเขาก็หวังดีสุดๆ เขา พูดกับเราว่า คุณ คุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ พอเราได้ยินเราก็ตกใจ นึกแค่ว่า เอ๊ะ ฉันไม่ได้ข้ามถนนตัดหน้าใครนะ เขาก็พูด ขึ้นมาเลยว่า ที่เตือนเนี่ย ผมจะเตือน เรื่องการตั้งกล้อง แล้วเดินออกมาจากขาตั้งกล้องไกลๆ แล้วอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครเฝ้าขาตั้งกล้องนั้นด้วย คุณรู้ไหมว่ามันหายได้ง่ายๆ แล้วไม่สมควรทำ คุณรีบเดินกลับไปที่ขาตั้งกล้องของคุณ สิ่งที่เรารีบทำที่สุดคือขอบคุณเขาแล้วรีบเดินกลับไปที่ขาตั้งกล้อง วันนี้ทำคลิปตั้งใจบอกทุกๆคนและแบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวการเดินทางสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยว คลิปนี้ตั้งใจทำมาก ความหวังดีของคนคนหนึ่งที่ตั้งใจจะเตือนเรา ถือว่าเราโชคดีที่พบแต่คนดีๆ วันนี้เราจึงแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนต่อไป อยากทราบว่าเวลาคุณไปเที่ยวคนเดียว คุณตั้งกล้องยังไง ใช้ขาตั้งกล้องยังไง มีเทคนิคยังไงเวลาถ่ายตัวเองคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว วางขาตั้งกล้องตรงไหนดี มุมไหนดี แบบไหนดี เขียนเม้นไอเดียที่คุณชอบ แบ่งปันให้คนอื่น สิ่งดีๆก็จะกลับไปหาคุณ แบ่งปันให้เราด้วยนะคะ หรือชวนเราไปเที่ยวในครั้งต่อไปเราจะได้มีคุณเป็นคนเฝ้าขาตั้งกล้องและเราก็เฝ้าขาตั้งกล้องให้คุณ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ต่อคนที่คุณรัก อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ